เรามีคนที่รักเรามาก ก็มีข้อมูลที่ ถูกกลั่นกรองจากคณะกรรมการของชมรมอีกชั้นหนึ่ง ในการพิจารณาข้อมูลว่าจริงหรือไม่จริง เรามีข้อมูลเบาะแสอยู่ในสนามมวย เรามีข้อมูลเบาะแสจากเจ้าที่ตำรวจเรามีข้อมูลเบาะแสจากประชาชนผู้ได้รับความยุติธรรม ผมไม่อยากฟังคำว่า ดูหมิ่นดูแคลนผมว่าผม ไม่มีอาชีพ ไม่มีงานการทำ ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่า ผมมีงานทำครับ และมีงานทำทุกวันด้วย ไม่มีเวลาว่างเหมือนพวกเกรียนคีย์บอร์ด นะ ด่าผมได้ด่าผมดีทุกวัน ผมจะบอกทุกคนนะครับว่า วันนี้ เราฟ้องนายกิจ หลังปีใหม่เนี่ยจะมีการไต่สวนคดีนายกิจที่มีการ กล่าวหาว่ามีแหละทั้งที่โทษคดีแรกยังรอลงอาญาอยู่เลย แล้วก็เงินที่ นะครับต้องชดใช้ผม100,000 บาทก็ยังไม่ได้มีการชำระเลย ผมจะบอกนะครับว่าเรื่องสจ.โต้งปาจีนเนี่ยซึ่งเป็นน้องชายผมเนี่ย รู้จักกันมันมากกว่า3 ปี มีความสนิทสนมกันมาก เป็นน้องของผม เรียกง่ายเป็นน้องชายผมแท้ๆด้วยซ้ำไป ครอบครัวของสจ.โต้งปาจีนกับครอบครัวผมเนี่ยมีความสนิทสนมกัน ทั้งภรรยาของโต้งก็คือจอย หรือลูกชายเนี่ย โต้งเนี่ยก็สนิทกันกับทางครอบครัวของผมเป็นอย่างดี ทำวงการมวยด้วยกันมานะครับ นะทำวงการมวยด้วยกันมากับผม ไปสนามมวยด้วยกันมานะนั่งด้วยกัน คุยไลน์กันทุกวัน วันนี้ ผมเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างที่ ว่าไม่มีโต้ง นะครับเช้าจะต้องส่งสติกเกอร์ให้ผมทุกวัน2 ภาพ และจะมีการพูดคุยกับผมทุกวัน ไม่มีวันไหนไม่เคยคุยกัน ผมก็จะมีการส่งไลน์ให้โต้งเวลาที่ผมจะไปร้องดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ข้าราชการ หลายหน่วยงานเนี่ย เราก็ต้องออกหมายนักข่าว ผมจะส่งให้โต้งทุกครั้ง โต้งก็จะต้องโทรกลับมาหาผมว่า เงินไม่หาหาแต่เรื่อง คำพูดเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่ โต้งเนี่ยพูดกับผมทุกวัน ในเวลาที่ผมมีการส่ง หมายข่าวว่าผมจะไปร้องตำรวจคนนั้นผมจะไป ดำเนินคดีกับคนนี้ ซึ่งเป็น ประโยชน์สาธารณะในการทำงานเพื่อช่วยเหลือสังคม เพื่อเป็นการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบของวงราชการ แล้วก็เป็นการ ปกป้องสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชน ที่ถูกเจ้าที่รัฐกลั่นแกล้ง เรื่องของโต้ง นะครับพรุ่งนี้ 5 โมงเย็น ผมจะออกรายการช่อง PPTV 36 ของรายการพี่เสถียร ผมอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าชีวิตของสจ.โต้งเนี่ย ถ้าใครได้คบกับโต้งเนี่ย จะรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีนิสัยดีมาก เป็นน้องที่น่ารักมากๆที่ มีอุปนิสัยเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ใจถึงพึ่งได้ และเป็นคนที่มีน้ำใจกับเพื่อนฝูงในวงการมวย ทุกวันนี้ที่ผมกับโต้งเนี่ยช่วยกันทำเนี่ยทำให้วงการมวยดีขึ้นเนี่ย เพราะหนึ่ง เราหาสปอนเซอร์มาอัดฉีดนักมวย นักมวยค่าตัวคนหนึ่ง ต่อย คู่หนึ่งคู่สองเนี่ยค่าตัวอย่างมากก็ไม่เกิน 15,000 ถึง 20,000 บาท ถูกหัวหน้าค่ายหักไปครึ่งหนึ่งก็คือ 50% ต้องหักค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น เหลือจริงๆก็ไม่ถึง 5,000 บาทสำหรับการขึ้นชกแต่ละครั้ง นะครับ การขึ้นชกแต่ละครั้ง เราก็หาสปอนเซอร์ให้ ต่อยทีก็ได้อัดฉีด 30,000 บ้าง 50,000 บ้าง 70,000 บ้าง แล้วแต่การ รวบรวมมาให้นักมวย เพราะชีวิตนักมวยเนี่ยมันชีวิตคือต้องแลกกับหยาดเหงื่อและแรงงาน ต้อง แลกกับความเจ็บปวดของร่างกาย พี่น้องประชาชนไม่ได้อยู่วงการมวยคงไม่รู้ว่านักมวยคนหนึ่งเนี่ย ต่อยให้ตาย ทั้งปีทั้งชาติเนี่ย ก็ไม่มีทางได้หยิบเงินแสนไม่มีทางได้หยิบเงินล้าน แต่เราเนี่ยหาสปอนเซอร์มาให้ครั้งละ 50,000 บาท ต่อย10 ครั้งก็ได้ 500,000 เขาได้มีเงินเนี่ยไปเลี้ยงน้องไปเลี้ยงพ่อแม่ ไปส่งให้น้องเรียนหนังสือไปส่งให้พ่อแม่ ดูแลครอบครัว สร้าง ชีวิตครอบครัวนักมวยให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น นี่คือความดีของโต้งที่ หาเงินมาอัดฉีดนักมวย และพวกเราไม่เคยไปสนใจเรื่องค่าตัวนักมวยเป็นหน้าที่ของนักมวยที่ต้องได้รับค่าตัวเต็มเม็ดเต็มหน่วยและต้องได้รับความเป็นธรรมจากหัวหน้าคณะ ไม่มีการตบตีไม่มีการทำร้ายนักมวยเด็ดขาด นี่คือกฎกติกามารยาทของเราในวงการมวย พี่น้องประชาชนครับ1 เดือนที่ผ่านมาผมบอกโต้ง ว่าไปคุยกับโกธร เรื่องการลงสมัครนายกอบจ.ของจอยให้เรียบร้อย เพราะ มันมีพวกบ่าวช่างยุ พวกบ่าวช่างยุที่เป็นรองนายกอบต.นายกอบจ.ที่พยายามหักหลังโต้งแล้วก็ อยากจะแสดงตัวตั้งตนตัวเองมาเป็นใหญ่ ในการที่จะ ลงสมัครนายกอบจ.แข่งกับจอยที่เป็นภรรยาของสจ.โต้งปาจีน คอยยุโกธรให้เข้าใจผิดโต้ง จนมีการทะเลาะกัน หลายครั้งหลายหน แต่ก็ไม่เคยมีการ ทำร้ายซึ่งกันและกัน ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่า ชีวิตโต้งเนี่ยทั้งชีวิตเนี่ย อายุ 48 ปี นะ ทำทั้งชีวิตมาเนี่ยเพื่อโกธร ทั้งครอบครัว ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย โต้งเป็นมือขวาของโกธร ทำทุกอย่างให้โกธร พูดง่ายว่าเป็นสุนัขรับใช้ให้โกธรเป็นหมาตัวหนึ่งที่ซื่อสัตย์ ที่หาไม่ได้อีกแล้วที่หมาตัวนี้จะมีความซื่อสัตย์ต่อโกธร ทั้งชีวิตของโต้งให้กับโกธรไปแล้ว โต้งในอดีตถูกเคยซ้อมถูกตำรวจเนี่ย ชุดสืบสวนเนี่ยทำการจับกุม แล้วก็มีการซ้อมทรมานไม่ว่าจะใช้เครื่องช็อตไฟฟ้า เอาน้ำแข็งเนี่ยนะครับเป็นกั๊กเนี่ย แนบหน้าอก มีการเอาถุงดำคลุมหัว มีการเอาผ้าปิดตา มีการซ้อมทรมานทุกรูปแบบ เพื่อให้โต้งเปิดปากว่าคนที่เป็นหัวหน้ากระบวนการคือโกธร โต้งยอมทนทรมานเจ็บปวด ทั้งร่างกายและจิตใจ อดทนอดกลั้น แทบจะขาดใจตาย แต่โต้งก็ยอมทน เพื่อโกธรคนที่เป็นพ่อบุญธรรม เกือบ 20 ปีที่โต้งอยู่กับโกธรมา รับใช้ตระกูล วิลาวัน รับใช้ตระกูลสุนทร อยู่เป็นหมารับใช้อย่างซื่อสัตย์ หาเงินให้โกธรไม่รู้เท่าไหร่ โต้งไม่เคยปีปากบ่นเลย นอนคุยกับผมพูดคุยกับผมเนี่ย เรียกโกธรว่าพ่อ ทุกคำ โต้งไม่เคยคิดที่จะฆ่าโกธร แล้วเราก็ไม่เคยคิดแม้กระทั่งผมกับโต้งเนี่ยรู้กันก่อนล่วงหน้าว่าจะมีการยิงโต้ง1 เดือนที่ผ่านมา เรารู้ว่ามีคนที่ไปจ้างมือปืนจากเพชรบุรี ที่เป็นทหาร ที่อยู่หน่วยรบเนี่ย จะมายิงโต้ง ก่อนหน้าโต้งเนี่ยประมาณสัก2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย โต้งเคยถูกสไนเปอร์ยิงที่บ้านมาแล้ว แต่โชคดี ฟ้ายัง ไม่อยากให้โต้งตาย กระสุนเฉี่ยว ไม่โดน การจะยิงโต้งเนี่ยในพื้นที่ของ นอกบ้านนะครับหรือพื้นที่สาธารณะเนี่ยไม่สามารถทำได้เพราะว่า เวลาโต้งไปไหนเนี่ยมักจะมีคนคอยคุ้มกันเรียกเป็นการ์ด อยู่ประมาณ 3-4 คันรถ ก็โต้งจะอยู่ตรงกลางแล้วก็จะมีรถนำ แล้วก็รถปิดท้าย ดังนั้นการที่จะยิงโต้งในที่สาธารณะ ก็ต้องเกิดการปะทะกันแหลกลานอยู่แล้ว ดังนั้นไม่มีใครสามารถยิงโต้งได้ในที่สาธารณะ ผมได้เตือนโต้งว่า คุยกับโกธรให้เข้าใจเพราะว่า มันเหมือนเราอยู่เหมือนเราเป็นเด็ก แล้ววันนี้เนี่ยเราจะลงสมัครชิงนายกอบจเนี่ย แล้วถ้าโกธรไม่เข้าใจเนี่ย เดี๋ยวมันจะเกิดความผิดใจกันแล้วยิ่งมีเบ่าช่างยุ ยังไงพวกรองนายกอบจเนี่ยหรือใครบางคนเนี่ย นะที่ต้องการให้แตกกันระหว่างโกธรกับโต้งเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ตลอด1 เดือนที่ผ่านมา ผมได้ยินโต้งบอกให้ผมฟังว่า โกธรมีการขอเงินโต้ง20 ล้านบาท โต้งก็เอาเงินทั้งหมดที่สะสมมาได้ เอาไปให้โกธร10 ล้านบาท ก็แบ่งเป็น2ส่วน ส่วนแรก5 ล้านให้กับโกธร ส่วนอีก5 ล้านหลังให้กับวิลาวันที่เป็นลูกสาวที่เป็นอดีตรัฐมนตรี สองพ่อลูกได้ไปคนละ5 ล้านบาท ส่วนอีก10 ล้านบาทเนี่ย โต้งรับปากโกธรว่า หลังจากที่มีการเลือกนายกอบจเสร็จเรียบร้อย ก็จะหาเงินมาให้โกธรอีก10 ล้านบาท เพื่อตอบแทนพระคุณที่ให้โอกาสโต้งกับครอบครัวได้มีการลงสมัครนายกอบจ แต่ไม่ใช่นั้น มีการฝากเงินไว้กับรองอุ นี่แหละคือตัวสำคัญในคีย์แมนของเรื่องทั้งหมด รองอุเนี่ยนะผมอยากจะเล่าพี่น้องประชาชนฟัง รองอุ เป็นตัวการสำคัญ ในการสร้างความแตกแยกในการสร้างความแตกสามัคคีระหว่างโกธรกับโต้ง โต้งบอกผมอยู่ตลอดเวลาว่าไอ้อุเนี่ย นะ ต้องการล้ม ต้องการเป็นนายกอบจ. จึงไปยุโกธรให้ทะเลาะกับโต้งอยู่ตลอดเวลา ก่อนตายเนี่ยโต้งได้มีการฝากเงิน20 ล้าน ให้กับอุ เอาไว้สำหรับใช้ในการเลือกตั้ง เป็นค่าใช้จ่ายต่างๆแล้วก็ ให้โกธรไปแล้ว10 ล้านกับ ลูกสาว หลังจากให้เงินไปแล้ว ก็คิดว่าทุกอย่างคือเรียบร้อยโกธรไฟเขียวเปล่า อูนี่ไปยุตลอดเลย ยุแยงตะแคงรั่วตลอดซึ่ง อูเนี่ยนะครับเป็นอดีตตำรวจ รุ่นเดียวกับรองผู้การปราจีนบุรี เขาเรียกรุ่น51เป็นอดีตตำรวจที่ถูกให้ออกราชการเนื่องจากไปยิงปืนขึ้นฟ้า ตามรายงานข่าวนี่ผมไม่ยืนยันนะครับ แต่มีรายงานข่าวจากปราจีนบุรีว่า ถูกให้ออกราชการเพราะว่าไปยิงปืนขึ้นฟ้า แล้วก็มาอยู่กับโต้ง โต้งก็สนับสนุน โดยการให้เป็นเลขาอบจ.ให้เป็นรองนายกอบจ.ทะเลาะกับสุนทร โกธรเนี่ย ทุกครั้งในการเสนอให้ อุเนี่ย ดำรงตำแหน่งเพราะเห็นว่าเป็นน้อง ต่อมา อุนี่คิดการใหญ่ คิดการใหญ่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อีกซองเมื่อกี้ นะ วันที่เกิดเหตุ เวลาประมาณสัก บ่าย 5 โมงเย็น นะ จะเล่าให้ฟังนะครับว่าเรื่องราวของโต้งเป็นมาอย่างไง 5 โมงเย็น โต้งนะมีการนัดผมจะไปดูมวยกันที่สนามมวยราชดำเนิน นะครับ ในวันพฤหัส ที่ผ่านมาของสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ผมได้ทำเสื้อแบบเสื้อชมรมอย่างเงี้ยนะครับเสื้อแบบนี้นะ เนี่ยที่ผมทิ้งข้างหลังเนี่ย ให้โต้งไว้30 ตัว โดยทำชื่อในนามสจ.โต้งปราจีน นัดกันจะไปดูมวย แล้ว5 โมงเย็นเนี่ยโต้งก็มีนัดกับลูกชายเนื่องจากลูกชายจะต้องไปสอบ ก็เลย จะไปนอนกับลูกชายกับจอย โดยมีชุดคุ้มกันก็ไปที่กรุงเทพ ไปถึงองครักษ์ละประมาณสัก5 โมงเย็น ปรากฏว่ามีการทะเลาะกับโกธร ซึ่งโต้งก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นวันที่จะต้องตาย ในวันดังกล่าว วันที่เกิดเหตุ ด้วยความที่โต้งเนี่ย ได้มีการคุยกับผู้ใหญ่ นะ ได้มีการพูดคุยกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ว่าเนี่ย โกธรเนี่ย ปวดหัวโกธรเพราะว่า เดี๋ยวให้ลงเดี๋ยวไม่ให้ลง แล้วก็ไปสั่งเบรก พวกนายกอบต.หรือพวก เนี่ย ลูกสมุนของโกธรเนี่ย ว่ายังไม่ต้องสนับสนุนอะไรโต้ง ก็คือยังไม่ต้องการให้สนับสนุนจอยที่เป็นภรรยาของโต้งลงสมัครนายกอบจ.ซึ่งโต้งก็ได้มีการจ่ายเงินให้โกธรไปแล้ว10 ล้านบาท โต้งก็รู้ว่าอู้เนี่ย ยุแยงตะแคงรั่วก็เลย ตั้งใจที่จะไปคุยกับโกธร เพื่อต้องการ เรียกไอ้อุเนี่ยไปด้วย เพื่อต้องการคุยให้จบแล้วก็ให้โกธรรู้ว่า โต้งเป็นหมาที่ซื่อสัตย์ต่อโกธร ตายแทนโกธรได้ แล้วก็ติดคุกแทนโกธรมา แล้วทำทุกอย่างเพื่อโกธรที่เป็นพ่อบุญธรรม แล้วทำไมถึงไม่เชื่อใจโต้งทำไมถึงเชื่อคนนอกอย่างไอ้อุ พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ นะครับ ความที่ เดี๋ยวที่ผมเล่าให้พี่น้องประชาชนฟัง การจะยิงโต้งข้างนอกยิงไม่ได้นะครับ การที่ไปจ้างมือปืนมาจากเพชรบุรีเพื่อจะยิงโต้ง เราก็รู้ทัน นะ ก็ถูกยกเลิกไป ไม่สามารถทำได้สำเร็จ นะครับ พี่น้องประชาชนลองคิดตามผมดูนะครับ นะ วันนั้นเนี่ย เมื่อไปถึงบ้านโกธร อุ ก็ตามไปกับโต้งในบ้านโกธรประมาณสักทุ่มกว่าๆ โต้งขึ้นไปคุยกับโกธรมีอุขึ้นไปด้วย แล้วโต้งเนี่ยได้มีการ โทรทางไลน์ เปิดโทรศัพท์ การทะเลาะกับโกธร ต่อหน้าอุ ให้ผู้ใหญ่ ฟัง ผู้ใหญ่ก็ได้มีการบันทึกเสียง การทะเลาะระหว่างโกธร กับ โต้งกับอุ ต่อหน้า ในไลน์โทรศัพท์ที่โต้งเนี่ยได้มีการโทรหาผู้ใหญ่เพื่อให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้ว่า วันนี้ที่มาคุยกับโกธร เป็นอย่างไร ปรากฏว่า คุยกันนานมาก จนกระทั่ง เคลียร์กับโกธรจนกระทั่งมีการกราบขอขมา จนกระทั่งมีการ ขอโทษ ทั้งโกธรทุกอย่าง คุยกันเข้าใจหมดแล้ว แต่แผนการทั้งหมดมันถูกกำหนดชะตาของโต้งไว้แล้วว่าวันนี้มึงต้องตาย มึงต้องตายสถานเดียว นะ ไม่มีทางรอดวันนี้มึงต้องตาย ได้มีการกำหนดแผนการไว้เรียบร้อยแล้ว ก่อนหน้าประมาณสัก 3-4 โมงเย็น ในวันเดียวกัน มีไอโจ้304เรียกฉายาไอโจ้304กับแอด ที่เป็นนักการเมืองท้องถิ่น โจ้เนี่ยนะครับ มีประวัติอย่างนี้นะครับ ประวัติของโจ้304เป็นคนจังหวัดนครนายก อยู่แถวอำเภอดงละคร แล้วก็ย้ายครอบครัวเนี่ยนะครับ มาเปิดร้านค้าของเก่า มีประวัติในการจ้างคนไปยิงไอ้ดำ ที่หมู่บ้านกองเงิน มีประวัติพัวพันกับไปตั้มอ้วน กับตั้มกอกสมบูรณ์ แล้วก็หลายๆคดีที่ปราจีนบุรีและสระแก้ว มีความขัดแย้งกับนายกกอกสมบูรณ์ จนมีเหตุให้มีการฆ่ากันตาย และถูกจำคุกลงโทษ 21 ปี เป็นผู้ที่ เป็นคีย์แมนสำคัญ ในการให้ แอด ซึ่งเป็นนักการเมืองท้องถิ่น ดำเนินการในทุกๆเรื่อง เช่นจัดหามือปืน มาจากเพชรบุรี จัดหามือปืนมาจากสระบุรี ที่เป็นหมวกแดง ทั้งแอดกับโจ้เนี่ย เป็นคนสนิทที่รับคำสั่งจากโกธรโดยตรง และเข้ามาพบโกธร ในช่วงก่อน ที่จะมีการ เรียกโต้งมาที่บ้าน ข้อตกลง ของทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นแอดไม่ว่าจะเป็นโจ้304ผมเคยโจ้304ที่ห้องพี่เต่าจุรุนเกียรติปานแก้วครั้งหนึ่ง มาร้อง เรื่อง ในปราจีนบุรีที่ปปป.ข้อตกลงคือว่าถ้าสามารถฆ่าโต้งได้สำเร็จ โจ้304กับแอดนักการเมืองท้องถิ่นจะได้ตำแหน่ง รองนายกอบจ.ปราจีนบุรี โดย สงอุ เป็นผู้สมัครชิงนายกอบจ.จังหวัดปราจีนบุรี พี่น้องประชาชนครับ วันนั้นทั้งโจ้ทั้งแอด มาพบโกธร ก่อนที่จะมีการ วางแผนร่วมกัน ในการ ปิดประตูตีแมว ผมอยากให้พี่น้องประชาชน ได้ฟังคลิปเสียงคลิปหนึ่ง ที่อยากให้ทุกคนได้ฟัง แล้วลองคิดตามผมดู ว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย นะครับ เป็นเช่นนี้หรือไม่ นะครับ ดูไปหน่อย นะ ผมจะเปิดคลิปเสียงให้ฟังคลิปหนึ่ง